สวัสดีทุกท่านครับผมช่างอาทิตย์จากเพจแบบบ้านแสงตะวันนะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชมเป็นบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นนะครับหลังนี้ต้องบอกว่าเป็นโมเดิร์นแบบจี๊ดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูรอบๆบ้านกันนะครับ โมเดิร์นจี๊ดก็คือตรงนี้ก็คือเป็นลุคแบบสไตล์โมเดิร์นที่แบบจัดเต็มเลยนะครับไม่ใช่แค่แบบบ้านเพิงหมาแหงนธรรมดานะครับหลังนี้นะครับก็จะเล่นกระจกเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็พวกงานตกแต่งพวก เป็นเหล็ก C Channel พวกนี้นะครับก็ดูแล้วจัดจ้านเลยนะครับ ลักษณะเด่นหลังนี้นะครับจะเป็นบ้านกึ่งๆเป็นบ้านกล่องนะครับแล้วก็จะมีโซนด้านหน้าที่เป็นรูปทรงกล่องนะครับแล้วก็มี ไฮไลท์นะครับก็คือช่องแสงด้านบนนะครับตรงนี้ก็คือจะ take view นะครับสามารถมองดูท้องฟ้าเห็นเลยนะครับจากด้านในนะครับตรงนี้ส่วนเรื่องแดดส่องก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับตรงนี้ก็สามารถทำผ้าม่านปิดได้นะครับผ้าม่านที่ติดด้านบนนะครับแล้วก็เป็นเชือกที่รูดได้นะครับแต่ว่าถ้าเราหันหน้า ถูกทิศทางนะครับสมมุติบ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับแดดก็จะไม่ส่องอันนี้ก็แทบจะไม่จำเป็นต้องติดผ้าม่านเลยนะครับผ้าม่านก็ไว้สำหรับปิดบังด้านในนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับถ้าหันหน้าถูกทิศทางนะครับสำหรับขนาดตัวบ้านหลังนี้นะครับจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่105ตารางเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นหลังที่ไม่ใหญ่มากนะครับไซส์กำลังพอดีนะครับขนาด เท่านี้นะครับก็คือ100กว่าตารางเมตรนะครับสำหรับฟังก์ชันด้านในนะครับหลังนี้จะมี ห้องนอน3ห้องนะครับแล้วก็2ห้องน้ำนะครับเพิ่มเติมเข้ามาก็คือที่จอดรถสามารถจอดได้1คันนะครับแต่ก็ไม่ได้ถือว่าจอดแบบมิดคันนะครับก็ยังเหลือแบบหัวโผล่ท้ายโผล่อยู่นะครับในขณะที่เราจอดนะครับยังช่วยป้องกันเรื่องของแดดส่องทำให้สีรถหรือว่าภายในรถเนี่ยมันปลอดภัยจากความร้อนจากแดดนะครับหรือว่าความร้อนต่างๆนะครับมาดูการใช้สอยอาคารนะครับสมมุติว่าเราเดินทางไปข้างนอกนะครับแล้วก็ขับรถเข้ามานะครับบ้านจะเข้าได้2ทางนะครับก็คือระเบียงด้านหน้านะครับจอดรถแล้วก็เดินขึ้นมาได้เลยตรงระเบียงนะครับ หรืออีกทางหนึ่งนะครับก็คือเข้าฝั่งห้องครัวนะครับฝั่งห้องครัวก็จะสะดวกหน่อยนะครับถ้ามีสัมภาระเนาะเราก็สามารถถอยรถเข้ามานะครับเปิดฝากระโปรงนะครับแล้วก็บรรทุกสัมภาระต่างๆที่ ไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ หรือไปตลาดไปซื้อนงซื้อนี่นะครับ เข้าบ้านนะครับ ก็สามารถเข้าประตูตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเป็น พวกเครื่องประกอบอาหารนะครับ ก็สามารถเข้าไปเก็บในครัวได้เลย หรือว่าเครื่องใช้ต่างๆ ก็สามารถเข้าตรงนี้ได้นะครับ ข้อดีก็คือ 1 ถ้าฝนตกเนี่ยตรงเนี้ยไม่เปียกแน่นอนนะครับ เพราะถ้าเราเข้าฝั่งหน้าบ้านหรือถ้าฝนตกเนี่ย อาจจะเปียกนะครับ ก็ต้องมีร่มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวให้ดูหลังคานะครับ ว่าจะเปียกยังไงหลังคาก็มีกันสาดนะครับ แต่ว่าการเดินขึ้นบันไดช่วงนี้เปียกแน่นอนนะครับ ตรงนี้เป็นระเบียง outdoor นะครับ outdoor ก็คือไม่มีหลังคาคลุมนะครับ ก็จะเป็นกึ่งๆนะครับ ก็ยังมีกันสาดอยู่นะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของระเบียงนะครับ ตรงนี้มีม้านั่งให้ด้วยนะครับ สะดวกนะครับสำหรับนั่งชมวิว สวนหน้าบ้านนะครับ มาดูฟังก์ชันต่อครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นห้องรับแขกนะครับ ห้องรับแขกนี่ก็ถือว่าเป็นโซนกลางของบ้านนะครับ อยู่ตำแหน่งกลางบ้านเลยนะครับ เชื่อมต่อกับทุกๆห้องทั้งห้องนอนทั้ง 3 ห้องทั้งห้องน้ำรวมนะครับ แล้วก็ห้องครัวแล้วก็ที่จอดรถสามารถเชื่อมโยงนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกเลยนะครับ ส่วนเรื่องห้องนอนนะครับ ห้องนอนเนี่ยรู้สึกว่าจะขนาดเท่ากันนะครับ ทั้ง 3 ห้องเลย แต่ห้องหน้าก็จะโอเคหน่อยเพราะว่า 1 มีห้องน้ำในตัว 2 มีระเบียงหน้าบ้านให้ด้วยนะครับ ซึ่งต่างจาก 2 ห้องนอนข้างหลัง ซึ่งไม่มีห้องน้ำในตัว แล้วก็ไม่มีระเบียงให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าพิเศษหน่อยนะครับ ห้องนอนด้านหน้านะครับ ส่วนห้องครัวนะครับ ห้องครัวจะเป็นระดับที่อยู่ต่ำหน่อยนะครับ ต่ำก็คืออยู่ระดับสูงกว่าที่จอดรถประมาณสัก 10 เซนนะครับ ก็จะมีบันไดเดินลงนะครับ ทุกท่านเห็นบันไดนะครับ บันไดของเรานะครับอยู่ที่ 5 ขั้น เดี๋ยวผมจะวัดความสูงให้ดูนะครับ ระเบียงนะครับ ระเบียงจะมีความสูงจาก พื้นดินนะครับ ประมาณ1เมตร10 เซนนะครับอันนี้ผมวัดให้แล้วครับ1เมตร10 เซน ก็หมายความว่าภายในนะครับ ก็จะสูงประมาณเมตร20จากพื้นดินนะครับ เพราะว่าระเบียงกับภายในต่างกันอยู่ 10 เซนนะครับ ส่วนที่จอดรถก็สูงประมาณ 10 เซนนะครับ บันได 5 ขั้นเป็นขั้นคี่นะครับ ส่วนบันไดที่ลงมาครัวก็จำนวนขั้นเท่ากันนะครับผม สำหรับขนาดตัวอาคารนะครับ ห้องนอนนะครับ ห้องนอนรู้สึกจะเท่ากันทั้ง 3 ห้องเลยนะครับอันนี้แก้ไขตัวเลขนิดนึงนะครับ ตรงนี้ น่าจะเป็น3เมตร50นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น3เมตร50ต้องขออภัยที่จับระยะผิดนะครับสรุปนะครับ ห้องนอนมีขนาด3เมตร50คูณ3เมตร50เท่ากันทั้ง 3 ห้องเลยนะครับ เพียงแค่ห้องหน้า นะครับ จะมีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีพื้นที่ระเบียงหน้าบ้านนะครับ ส่วนห้องรับแขกนะครับ ห้องรับแขก จะมีความลึกอยู่ที่3เมตร50นะครับ ส่วนความกว้างก็จะอยู่ประมาณ 5 เมตรนะครับ เดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมวัดให้ดูครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ อ๋ออยู่ที่4เมตร80ครับเกือบ5เมตรนะครับ สำหรับห้องรับแขกนะครับก็ถือว่าใหญ่นะครับ วางชุดโซฟาวางทีวีนี่แบบได้โอเคเลยนะครับก็ถือว่าไม่เกะกะเพราะถือว่าขนาดห้องเนี่ยก็พอใช้ได้นะครับเมื่อเทียบกับพื้นที่105ตารางเมตรนะครับส่วนห้องครัวนะครับขนาดเท่ากับห้องนอนเลยก็คือ3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับ สำหรับภาพรวมตัวบ้านนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่10เมตร10เมตร50เซนนะครับส่วนความลึกนะครับ ถ้าเรารวมระเบียงไปด้วยก็จะเป็น11เมตร60เซนนะครับ ความลึกนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของขนาดที่ดินนะครับที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้นะครับขนาดที่ดินนะครับผมจะกันด้านข้างไว้ฝั่งละ2เมตรนะครับเพื่อให้เรายื่นขออนุญาตปลูกสร้างได้ง่ายนะครับถ้าน้อยกว่า2เมตรมันจะติดเรื่องพรบควบคุมอาคารนะครับแล้วเราจะขออนุญาตผ่านยากถ้าเรา ยื่นแบบหลังนี้นะครับถ้าที่ดิน แนวเขตที่ดินกับผนังบ้านเนี่ยห่างน้อยกว่า2เมตรอันนั้นอาจจะต้อง ทำเป็นหน้าต่างทึบนะครับซึ่งแน่นอนไม่มีใครไม่อยากได้หน้าต่างนะครับเพราะฉะนั้นที่ดินที่เหมาะสมควรจะห่าง จากผนังบ้านเนี่ยมากกว่า2เมตรนะครับหรือ2เมตรเป็นอย่างต่ำนะครับ ผมจะลองวิเคราะห์นะครับถ้าห่างฝั่งละ2เมตรนะครับขนาดที่ดินจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีส่วนด้านหน้านะครับส่วนด้านหน้าผมแนะนำให้ห่างไว้สัก3เมตรนะครับเพราะถ้า2เมตรมันไม่เหมาะมันแคบเกินไปนะครับหน้าบ้านควรจะห่างมากกว่า2เมตรนะครับผมก็เลยกันไว้สัก3เมตรนะครับ สรุปนะครับ ขนาดที่ดินที่เหมาะที่จะสร้างบ้านหลังนี้นะครับโดยที่เรายื่นขออนุญาตปลูกสร้างแล้วไม่ติดเรื่องพรบควบคุมอาคารนะครับสรุปก็คือหน้ากว้างนะครับ ไม่น้อยกว่า 14.5 นะครับส่วนความลึกนะครับไม่ควรน้อยกว่า 16.6 ก็คือ 16 เมตร 60 เซน นะครับก็ลองสำรวจที่ดินนะครับหรือว่าลองหาที่ดินนะครับที่มีขนาดที่เหมาะกับบ้านหลังนี้นะครับถ้าสนใจแบบบ้านหลังนี้ลองดูครับขนาดที่ดินต้องไม่น้อยกว่า 15.5 คูณ 16.6 นะครับ เรื่องต่อมานะครับเรื่องของงบประมาณในการก่อสร้างนะครับ ถ้าวิเคราะห์จากรูปทรงอาคารนะครับดูดีมากนะครับงานกระจกค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็พวกงานตกแต่งพวกฝ้าชายคาเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของไม้ระแนงนะครับดูสวยเลยสวยกว่า ฝ้าที่เป็นแบบสีขาวนะครับเป็นพวกสมาร์ทบอร์ดอะไรอย่างนี้นะครับ รวมทั้ง แต่ว่ารูปแบบผนังก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นงานฉาบเรียบทาสีนะครับ แปะไม้ระแนงนิดนึงนะครับ แล้วก็มีหินประดับตกแต่งนิดนึงไม่เยอะนะครับ สำหรับรูปทรงนะครับ ผมจะประเมินค่าก่อสร้างนะครับ อยู่ประมาณ ตารางเมตรละ 13,000 บาทก็แล้วกันนะครับ ถ้า 12,000 อาจจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าอย่าง มันมีเรื่องของสเปซของห้องรับแขกนะครับ ที่สูงกว่าปกติด้วยนะครับ แล้วก็ตีฝ้าเอียงนะครับ แล้วก็มีกระจกด้านบนเพิ่มอีกนะครับ ค่าก่อสร้างก็เลย อยากจะบวกเพิ่มให้นิดนึง เพราะโดยปกติผมจะประเมินที่ 12,000 นะครับ แต่ว่าหลังนี้ผม จะให้ราคาประเมินที่สักประมาณสัก 13,000 นะครับเดี๋ยวลองมาคำนวณต่อตารางเมตรกันนะครับ ว่าจะตกที่เท่าไหร่นะครับ105 ตารางเมตรนะครับ ผมจะคูณ 13,000 บาทนะครับ คูณแล้วครับ ค่าก่อสร้างหลังนี้นะครับ จากที่ประเมิน ต่อตารางเมตรนะครับ ราคาตารางเมตรละ 13,000 บาท บ้านหลังนี้จะมีค่าก่อสร้างอยู่ที่ประมาณ 1,365,000 บาทนะครับ ก็ เป็นตัวเลขที่ผมก็มองว่าผมประเมินสูงนะครับ ถ้าเป็นราคาผู้รับเหมาทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเป็นราคาบริษัทรับสร้างบ้านก็จะสูงกว่านี้หน่อยนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็เรื่อง การดูแลหรือว่าอะไรต่างๆ บริษัทเนี่ยก็จะดีกว่ากลุ่มผู้รับเหมานะครับ แต่บางคนก็เลือกผู้รับเหมาเพราะบางทีเนี่ยราคา มันต่างกันค่อนข้างเยอะ บางทีมันต่างกันแบบ 200,000 ถึง 300,000 400,000 อย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนก็เลือกผู้รับเหมา แต่ว่าการเลือกผู้รับเหมาก็ต้องเลือกให้ดีหน่อยนะครับ เพราะทุกวันนี้ก็มีทั้ง พูดง่ายๆผู้รับเหมาทิ้งงานก็เยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมนะครับ แล้วก็ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ